สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับโลกใบจิ๋วนะครับ อ่ามีคนถามผมว่าพี่ถั่วพี่มีเท่าไหร่นะ ผมมีอยู่ตอนนี้มี สองพันสี่ร้อย แล้ว แล้วพี่จะไปทำอะไรนะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะซื้อนี่ครับทุกคนเนี่ย อ่าตัวนี้ครับ ตัวแบบตัวบานพับมันนะ ที่เราเอาไปสร้างรถสร้างอ่าเครื่องบินอะไรเงี้ยนะครับ ใช้อยู่ เก้าร้อย นะทุกคนนะ แต่พอผมมาคลิกๆดูครับมันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจเยอะเลยนะทุกคนนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับ crossbow นะ crossbow นี่ อ่าใช้พันหนึ่งนะกับอีกแปดสิบนะครับทุกคนครับ หรือว่าตัวนี้บาซูก้านะบาซูก้าเลยนะเออแต่บาซูก้านี่มันอาจจะทำลายอ่ะพื้นที่ไปหน่อยนึงนะเออแต่น่าสนใจจริงๆนี่คือ crossbow ตัวนี้แหละ แต่ที่มีคนแนะนำเลยนะครับ มีคนแนะนำบอกพี่ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ใครที่เก็บอ่าสะสมอ่าเจ้าถั่วมาเนี่ย ให้ไปซื้อนี่ครับ jetpack นะ มันบอกว่ากด jump button to fly นะครับ แล้วก็หายไปเมื่อ duration กลายเป็นศูนย์ครับ โอ้โห แต่ว่าเวลา craft นี่ต้อง craft อ่า rocket สองอันด้วยนะ เออ สามารถ craft เหมือนแบบไอพ่นติดหลังครับทุกคนนะ เออ ไม่รู้ว่าสร้างยากหรือเปล่าครับ แต่เท่าที่ดูนี่ ใช้เหล็กสองก้อนใช้ลาวานะสองถังนะครับ ใช้ลิเธียมบล็อกหนึ่งอันนะ แล้วก็ใช้ rocket นี่แหละ ไม่รู้ว่าสร้างยากหรือเปล่าครับ เออ แต่ว่ามันใช้บินได้อะมันใช้บินได้มันจะเหมาะสมสำหรับผู้เล่นใหม่ในการสำรวจ map มากครับ เขาบอกว่าเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นผมจะลองดูครับทุกคนครับ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะ หนึ่งพันแปดร้อย เลย จัดไปครับ อ่ะ <laughs> สร้างมาเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ลองเข้าไปในเกมดูนะทุกคนนะ เราจะ craft jetpack ได้อย่างไรนะทุกคนนะตอนนี้นะ เราจะ craft jetpack ได้อย่างไร เริ่มจากเอาไปตักลาวามาก่อน มันใช้ลาวาสองถังนะครับทุกคนครับ เอ่อ ถัง <laughs> ถังน้ำเราหายไปอีกละ โถ่เอ้ย my gosh ใครมาหยิบถังน้ำไปอีกแล้วเนาะ เรา craft ถังใหม่ครับ คือมันต้องเป็นถังแบบนี้ไงทุกคน ถังเหล็กถึงจะตักลาวาได้นะทุกคนนะ อ่ะทีนี้เรามีถังสองถังเราก็ลงไปตักลาวาครับ อ่ะผมได้ลาวามาละสองถังนะ ลองสำรวจที่โต๊ะ craft ดูครับ มันต้องมี jetpack โผล่ขึ้นมาละ มีไหมใน Equipment เป็นระเบิดลาวา นี่ไง jetpack โผล่มาแล้วครับ ทีนี้การจะสร้าง rocket ได้นะ อ่าฮะ อ๋อ rocket สร้างไม่ยากครับ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กห้าอัน โอ้นี่ <laughs> เหล็ก เหล็กน้องเฮมินี่นะทุกคนนะ เหล็กน้องเฮมินี่ จะได้มีประโยชน์กับเรา ไอตัวอะไรมันก็แก๊กก็แก๊กว้าวแหววแหววแหวว เอา เข้ามาได้ไงวะ โอ้โหประตูพังอีกแล้วครับทุกคน โอ้ เซ็งจริงๆนี่ครับเรามาที่โหมด Eclipse นะทุกคนนะก็จะมีอ่าต้องมี gunpowder ด้วยครับมีดินปืนนะดินปืนนี่สร้างจากเอา coal ไปรวมกับอ่า ดินระเบิดครับดินระเบิดที่เราได้มาจากตัวไข่นะ เรามี coal อยู่เยอะเลยครับอันนี้เป็น coal ที่ได้จากการเผาถ่านนะหรือน่าจะใช้ถ่านหินด้วยก็ได้นะผมคิดว่านะส่วนดินระเบิดนี่เราได้มาจากการฆ่าตัวไข่ครับเราน่าจะมีเยอะอยู่นะ โอ้เรามีดินระเบิดเลยครับเรามีดินปืนเลยนะนี่คือดินปืนครับแล้วนี่คือดินระเบิดนะทุกคนนะ นี่ครับสร้างอ่า rocket มาสองอันนะทุกคนนะปึ๊บครับ เสร็จแล้ว ก็จะสร้างเป็น jetpack ได้โดยการ ใช้เหล็กโอ้โหเหล็กเหล็กไม่ไม่พอเลยอ่ะอ่ะ เรียบร้อยครับเราได้ jetpack มาแล้วนะทุกคนนะ เออนี่คือการลงทุนครับหมดไปเยอะนะหมดไปเยอะบอกเลยว่าหมดไปเยอะมัน consume ถังลาวาด้วยทุกคนโอ้โหสุดยอดสุดยอด ถังถังน้ำหายไปเลยครับมันเอาถังน้ำไปใช้เลยอ่ะไปใช้เป็นส่วนประกอบเลยครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ตรงข้างหลังนะทุกคนนะเออผมก็ลืมปรับมุมมองเป็นแบบนี้เนาะนี่ครับตอนนี้ผมมี jetpack แล้วนะมี jetpack ละ โอ้แต่มันกินถังน้ำไปเลยอ่ะ สุดยอดเลย อุ้ย กดกระโดดปุ๊บมันพุ่งเลยทุกคน เนี่ย เฮ้ย โอ้ มันเปลืองไหมเนี่ย น่าจะเปลืองอยู่ครับน่าจะเปลืองอยู่ เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะมันไปง่ายครับทุกคนครับ มันกดกระโดดแล้วมันพุ่งเลยนะมันไม่แบบมันไม่ได้เหมือนแบบ Flying Mode ใน Creative นะเออ เนี่ยทุกคนดู ดู โอ้โห เอ้ยเจ๋งว่ะอันนี้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งจริงๆเอ้ยนี่คุ้มจริงทุกคนพันแปดพันแปดพันแปดเพชร เออไม่ใช่พันแปดเพชรพันแปดทัว เออแต่ว่า ตอน craft นี่เปลืองเหล็กมากนะตอน craft เปลืองเหล็กมาก อ่ะนอนนอนนอนโอ้โหดูท่านอน เฮ้ย เอ็น พี ซี เกิดครับตอนเย็นนะ เอ็น พี ซี เกิดนี่เช็คมันหน่อยครับบางทีแบบมันได้ดอกมาเกอะแต่ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้ เอ็น พี ซี กากนะ เอาละเราจะไปสำรวจแผนที่ครับเราจะลองไปทางทิศนี้ดูนะทุกคนนะ ตอนนี้ในตัวเรามีไก่มีอ๋อของที่ไม่สำคัญเราเก็บไว้หน่อยเอ้ยแล้วทำไม rocket อยู่ในกระเป๋าเราอะ rocket ครับแล้วอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนครับเอ้ย rocket ไม่หายแต่ถังน้ำดันหายว่ะเอ้ยมันมัน bug หรือมันอะไรสักอย่างล่ะผมว่านะเออน่าจะ bug ครับ rocket แม่งอยู่ครับครับแล้ว rocket แม่งอยู่เหมือนเดิมครับแต่ถังน้ำดันเสือกทะลึ่งหายครับ ซะงั้นไปนะเออ เอ้ยนี่กวนตีนแล้วละเอาละครับไปครับ โอ้โหดูครับ มันจะตกมาตายไหมเนี่ยทุกคน <laughs> อุ้ย เออตอนตกมันรุนแรงเหมือนกันนะตอนตกมันรุนแรงเหมือนกัน อยากได้แบบ ของที่แบบทำให้ตกแล้วไม่เจ็บรองเท้า วันนี้แค่กระโดดธรรมดานี่เจ็บเลยนะทุกคนนะกระโดดแค่กระโดดเบาๆนี่เจ็บนะเออ ดูครับนี่คือวิ่งไปนะผมวิ่งไปไปสำรวจแมปครับ เวลาเราเจอทางแบบ อ่ามันชันมันอะไรงี้ครับเราก็บินบินข้ามได้เลยนะทุกคนนะเออมันก็จะได้เปรียบครับ อย่างเงี้ยผมก็บินข้ามไปเลยครับ นี่แล้วก็ลัดต้นไม้ไปครับ ดูการคอนซัมโอ้โหแต่ว่าเปลืองครับหมดเร็วอยู่นะหมดเร็วอยู่ในการคราฟนะ เปลืองถังน้ำครับไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือมันอะไรนะทำไมมันกินถังน้ำก็ไม่รู้ ได้แครอทครับทุบหายได้แครอทนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นทุ่งหญ้าครับผมอยากได้ดอกมาเกรไงตอนเนี้ย ไหนี้ต้องทุบให้หมดเลยนะทุกคนนะถ้าใครเจอนะเพราะว่าบางทีมันมีของที่เราไม่เคยได้ครับ โอ้แล้วก็เจอป่าซากุระอีกอันหนึ่งอ่ะดอกไม้ครับ ไม่ใช่ดอกมาเกรนะ อันนี้เป็นดอกดราก้อนครับ flower นะดอกมังกรครับ ดอกมังกรนี่เรามีแล้วครับเปลืองกระเป๋าครับไม่ต้องถือไปนะ แปะไว้ตรงนี้แหละ นี่ครับแล้วโดดบินข้ามภูเขาแบบนี้ได้ครับ ตอนนี้แมปผมนี่ได้รับการเปิดไปกว้างแล้วนะ เออมันจะแหลกมากขึ้นแล้วสำหรับเวลาเปิดให้คนเล่นอ่ะเพราะมันเริ่มออกสำรวจแล้วครับผมบอกเลย ไอ้นี่ดอกอะไรอ่ะ ลิโมเนียมครับลิโมเนียมนี่เราเคยได้แล้วนะดอกลิโมเนียมนี่เรามีแล้ว ตอนนี้หมดไปประมาณอ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเดินทางมาถึงเอ่อ ทะเลทรายนะข้างหน้านี่น่าจะเป็นทะเลทรายครับ นี่ครับทะเลทรายจริงๆนะครับ แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย เออใกล้จะมืด แบบไม่เคยมานี่หายเยอะมากบอกเลย อ่าตรงนู้นครับตรงนู้นเป็นทุ่งหญ้าผมเห็นละข้างหน้าครับข้ามทะเลทรายไปเป็นทุ่งหญ้าครับ อันนี้น่าจะแปลกครับน่าจะแบบเราไม่เคยมานะ อ่ะ อันนี้ข้ามมาแบบหลายโซนแล้วนะนี่ข้ามมาหลายโซนมากครับ เจอทั้งสัตว์ประหลาดด้วยอ่ะ มันตามเราไม่ทันหรอกครับเรามี jetpack นะทุกคนนะเราข้ามได้ทุกสมรภูมินะครับ แต่เราจะตายเพราะตกจากความสูงนี่แหละผมดูท่าละ <laughs> มีฟักทงฟักทองนะตามรายทางนะครับ แถวนี้ก็เป็นดอกทานตะวันเหมือนกันครับ เออผมว่าไม่น่าจะมีแล้วล่ะดอกมาเกที่แบบ spawn อยู่ใน map เนี่ยเท่าที่เดินดูนี่ ดอกไม้ที่เรามีน่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วครับทุกคนที่แบบมัน spawn ใน map นะที่เหลือนี่ต้องไปหาใน dungeon หรือไม่ก็ซื้อจาก เอ็น พี ซี แล้วล่ะ ผมว่านะ เอออาจจะต้องพึ่ง dungeon ครับไม่ได้เอาลูกตามาด้วยซะด้วยเนี่ย โอ้ยแต่ jetpack นี่ มีประโยชน์จริงๆทุกคนมีประโยชน์จริงๆแต่ว่าเปลืองถังน้ำไปนิดนึงครับเปลืองเหล็กไปนิดนึงนะเนี่ย นี่ใช้ไปประมาณเอ่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เดินทางมาไกลมากเลยครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะเนี่ยเนี่ยดูดูดูครับ โอ้โห ขึ้นบนภูเขานี่แบบปื๊ดเดียวเลยครับไม่ต้องแบบกระโดดไม่ต้องไต่ครับนี่นี่นี่ตรงนี้มีดอกไม้นี่เห็นไหม ดอกสีชมพูครับเก็บครับ ไซลิงก้าครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาบนยอดเขาเลยครับ นี่ครับทุกคนอย่างบางทีเราเจอหน้าผาสูงอย่างเงี้ยเราอยากขึ้นไปดูข้างบนครับเออถ้าจะไต่ขึ้นไปนี่คงยากนะแต่ถ้าเรามี jetpack ครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ ขึ้นมาแบบ ง่ายๆเลยแล้วก็เจอดังโง่อยู่ด้านบนเลยนะ นี่ครับ โอ้โหเป็นนักเดินทางที่แบบโคตรสะดวกสบายจริงๆจริงๆ หนึ่งพันแปดร้อย ถั่ว แต่ก็ไม่ถูกนะนี่สะสมถั่วมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมเนี้ยเออได้มา หนึ่งพันแปดร้อย ถั่วโอ้ถึงทะเลแล้วครับบ้านเราอยู่ข้ามทะเลไปนู่น ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ายน้ำข้ามไปใช่ไหมเนี่ย สุดเขตพื้นดินครับต่อไปเป็นเขตของท้องทะเลนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องว่ายน้ำข้ามไปครับ แต่ที่จะให้ดูครับทุกคนครับเวลาที่เราอยากจะตกแต่งบ้านครับมันจะวิลิศมาหลามากครับสำหรับอ่าถ้าเรามีไอ้เครื่องเจ็ตเนี่ยนะนี่ครับ ผมก็สามารถบินบินแบบนี้ได้เลยครับเนี่ยแปะแปะเข้าไปด้านข้างแบบนี้ได้ครับเนี่ย เออ นี่ครับสามารถเชื่อมต่อมันเข้าหากันได้หมดเลยอ่ะ เป็นไง เออมันแบบโกงโกงนิดนิดนึงนะโกงโกงนิดนิดนึง จริงๆเนี่ยโอ้โหบินแบบ เอาไปกดโดนอะไรวะเนี่ย นี่ครับ เนี่ยแล้วก็มาแปะครับ เออ สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะสุดยอดแล้วก็เอาบอบินใส่ครับทุกคนครับ ประดับมันด้วยบอบินครับ นี่ครับ แล้วก็บินข้ามมาด้านข้าง แล้วก็มาแปะแปะแบบนี้ครับ โอ้โห เวลาผมจะแปะใบไม้นี่อย่างง่ายเลยครับ เออ สบายสบายเลยทีนี้ โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ คุ้มนะตัวนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อยถั่วครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งพันแปดร้อยถั่วนะ เออ สายฟรีก็ซื้อได้นะ นี่สะสมมาครับทุกคน นี่ครับ เอามาแปะแปะประดับบ้านครับ นี่ต้นนี้มันสูงปกติแปะไม่ถึงครับ นี่แน่ แบบนี้สบายเลยครับ เพื่อความสวยงามครับ นี่ แปะด้านบนไปด้วยครับ นี่ก็เหมือนกันครับ แปะด้านบนไปด้วยครับ ประดับบ้านไปเลยนะ ประดับบ้านไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับทุกคนนะ <laughs> แต่เปลืองถังน้ำ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเปลืองเหล็กพอสมควรครับ หมดเร็วพอสมควรนะ เออ แต่ว่าใช้เฉพาะกิจถือว่าได้นะ ใช้เฉพาะกิจถือว่าได้ครับทุกคน ไปสำรวจแมปมานี่ อ่า กว่าจะกลับมาถึงบ้านได้นี่คือหมดไปอันนึงอ่ะ แล้วก็ขี่ช้างกลับมาครับ ผมบอกเลย อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ